ทีนี้เราก็จะใช้ไหมที่เหลือนี้จะถัก จะถักแบบที่บอกว่า บางทีพระท่านก็แต่ละภาคแต่ละพื้นที่เนี่ย อากาศก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะ ลองอันนี้เลย มือใหม่นะ ใหม่แบบใหม่จริงๆเนี่ยลองถักอันนี้ดูเลยนะคะ ง่ายมากเลยอันนี้ ยังคงใช้ไหมสองเส้นนะคะ แต่ว่า ถักอะ ลายจะไม่เหมือนอันนี้ไง อันเนี้ยถักอย่างเงี้ยลายมันจะหนา หนาเนี่ยหนาเยอะเลย เราถักอันนี้นะ ถัก โซ่สามหนึ่งสอง สาม แล้วก็ถักขึ้นมาสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักตรงกลาง จิ้มไปตรงกลางตรงนี้ มือใหม่เลยนะ แต่อันเนี้ย เวลาถัก นะคะ ถักตรงนี้ไป โซ่นี่เท่ากับหนึ่งหลักแล้วนะคะ หนึ่ง สอง แล้วนะ สาม ถักไปสิบแปดนะคะ อ่า ลืมบอกว่าใช้ไหมเบอร์เจ็ด เอ้ย ใช้ไหม ใช้โครเชต์เบอร์เจ็ดนะ อันนี้กับไหมดาหลา ถักแบบสองเส้น ถักไปจนได้สิบแปดนะคะอันนี้ แล้วก็ถักมาจนครบสิบแปดหลัก รวมโซ่ที่เราถักขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ สามโซ่ แล้วเราก็จะรวบ รวบตรงนี้นะคะ รวบตรงหัวตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงโซ่นะ หัว หัวโซ่ตรงนี้ นี่นะคะ รวบเข้ามา ถักขึ้นไปสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักไปตรงจิ้มไปตรงรูตรงที่เราเกี่ยวเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยนะ มันจะเห็นเป็นรูเลย ตอนนี้เราก็จะซ้ำ ซ้ำทุกหลักนะ หนึ่ง โซ่อย่าเพิ่งไปนับนะ สอง ซ้ำทุกหลักเลยนะคะ ส่วนโซ่อันเนี้ยเขายังเหลืออันเดียว เขายังมีอันเดียว เดี๋ยวพอจบตรงเนี้ยปุ๊บ เราค่อยมาซ้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ไปจนครบนะคะ ตอนนี้เราก็ถักซ้ำมา ครบทุกหลักนะ แล้วก็จะเหลือตรงนี้ อันนี้ก็คือรูสุดท้าย โซ่สุดท้าย แล้วก็ซ้ำ ทีนี้โซ่ตัวนี้เขายังเหลือ มันยังมีแค่หลักเดียว เราก็จะซ้ำตรงนี้นะคะ ตรงข้างโซ่ตรงเนี้ย เนี่ย จะมีรูที่เราเกี่ยวไว้นี่แหละ เราก็จะจิ้มไปตรงนี้เลย ถักขึ้นมาอีกหนึ่งหลัก รวมกับโซ่ก็เป็นสองหลัก แล้วเราก็จะเกี่ยวตรงหัวตรงนี้ หัวของโซ่ตรงนี้ รวบมาเลยนะคะ แล้วก็ถัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มไปตรงที่เราเกี่ยวขึ้นมาเมื่อกี้ ตรงนี้เราก็พอถึงแถวนี้หนึ่ง สอง แถวที่สาม เราจะซ้ำ เว้น ไม่ซ้ำ อุ้ย แล้วก็ซ้ำ ซ้ำนะ นี่นะ ซ้ำ นะ นี่นะคะ ซ้ำ ไม่ซ้ำ ซ้ำ ไม่ซ้ำ ซ้ำ อย่างนี้นะคะ จนมาถึงสุดตรงนี้ต้องซ้ำนะคะ ต้องจบให้ได้ซ้ำนะ เพราะว่าตัวนี้ โซ่ตรงนี้ก็คือไม่ซ้ำ ถ้ามาจบตรงนี้เป็นไม่ซ้ำ แสดงว่าถักตรงนี้มาผิด ถ้าหากว่าจบตรงนี้ เป็นซ้ำ แสดงว่ามาถูกนะคะ ถ้ามาผิดก็ไล่ดูตรงนี้ใหม่นะ อันนี้ไม่ซ้ำ ซ้ำ แล้วก็ ไม่ซ้ำ ถักแค่หนึ่ง แล้วก็ไปซ้ำตรงนี้ นี่นะคะ ซ้ำ อ่า เราก็จะมาดู ตรงจบรอบตรงนี้ นี่นะคะ เราก็มา ซ้ำไม่ซ้ำ ซ้ำ โซ่ตรงนี้ก็คือไม่ซ้ำนะคะ เราก็มาถูก ถูกรอบแล้วนะอันนี้ <coughs> เราก็จะรวบ รวบตรงนี้นะ อย่าลืม ตรงนี้นะคะ หัวตรงนี้ เราก็จะขึ้นไปสาม โซ่ หนึ่ง สอง สาม พอรอบนี้ อันนี้คือซ้ำไม่ซ้ำ ซ้ำ รอบนี้เราจะ ไม่ซ้ำ หนึ่ง ไม่ซ้ำ สอง แล้วก็ซ้ำ เข้าใจไหมคะ อันนี้โซ่อย่าเพิ่งไปนับนะ เดี๋ยวจะงง คือถ้าใครเข้าใจก็คือ หนึ่ง สอง แล้วซ้ำตรงนี้ได้เลยนะ แต่อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะงงกัน เอาโซ่เนี่ยละไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปนั่นตอนจบ ขึ้นหนึ่ง ขึ้นสอง แล้วซ้ำ แล้วก็ หนึ่ง ไม่ซ้ำ สอง ไม่ซ้ำ นะ แล้วก็มาซ้ำตรงนี้ หนึ่ง สอง นะ ไม่ซ้ำสอง แล้วก็มาซ้ำ อันนี้ไม่ซ้ำหนึ่ง อันนี้ไม่ซ้ำสอง ทำไปจนรอบเลยนะคะ เราจะมาดูตรงนี้ ตรงนี้ที่เราถัก ขึ้นมาสอง แล้วเราก็ซ้ำ เรามีตรงนี้หนึ่ง ตอนจบ ตรงนี้ก็คือซ้ำ แล้วก็มีหลักเดียวสอง หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นโซ่ตรงนี้ก็จะต้องเป็นซ้ำนะคะ ซ้ำยังไง ซ้ำเหมือนตรงนี้คือ อันนี้หนึ่งใช่ไหม เราก็จะใส่ไปตรงนี้ ก็เป็นสอง อันนี้นะคะ แล้วก็รวบหัวบนนี้ นี่นะ อันนี้คือพื้นฐานของการถักหมวกเลยนะคะ ถ้าใครจะหัด ถักหมวก มาเริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยหัดถักหมวกที่มีปีกมีอะไรพวกนี้นะเนี่ยเราก็จะเริ่มขยับกันแบบนี้แหละ แล้วพอรอบต่อไปจนถึงรอบที่เราต้องการ ก็ถัก สอง สาม จิ้มตรงนี้นะ ตรงที่เราเกี่ยวมาเนี่ย ถักหลักเดียวอย่างเงี้ย หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะนี้ ถักไปจนกี่รอบตามที่เราต้องการเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ไม่ต้องซ้ำตรงไหนแล้วนะคะ แบบนี้นะ ไปเรื่อยๆเลยกี่ชั้นกี่รอบก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็จะให้ดูก่อนเนาะ เนี่ยนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือถักอันนี้มาสิบสอง คือป้าแมวอ่ะเคยเห็นพระ ท่านนะคะ บางทีท่านก็จะใส่แบบ อืม หมวก ท่านไม่ต้องการหมวกหนานะบางช่วงอ่ะ แล้วก็ ท่านก็จะใส่แค่ครึ่งใบอ่ะ แบบมันจะมีหมวกยาวๆใช่ไหม ท่านก็จะม้วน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 ให้ใส่แบบแค่ แค่ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งศีรษะท่านประมาณเนี้ย <coughs> คือถ้าใครหัดถักนะ เนี่ยลองดูนะคะ ลองเนี่ยถักอยู่แค่เนี้ย อันนี้นะ <coughs> อ้าวมันยาว บางทีอ่ะอากาศ เอ่อ อากาศของแต่ละ ภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่อ่ะความ <coughs> อะไรนะความเย็น ในแต่ละช่วงของวันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนอะ แล้วก็ป้าแมวเคยเห็นพระท่านก็บางทีท่านก็ทำงานมากวาดลานกวาดนู่นกวาดนี่ ท่านก็โดนแดดบ้างอย่างนี้เนาะมันแล้วเอออาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่า หมวกหนาๆนะอันนี้เราจะลองถักครึ่งใบ ไม่ใช่ครึ่งใบครึ่งศีรษะ อันนี้จะถึงตรงหูนะเนี่ย ทีนี้ถ้าเราพอแค่นี้ใช่ไหมเราจะถัก ป้าแมวก็ชอบลายนี้แหละเก็บขอบมันไม่เยอะแล้วมันก็เรียบง่าย จะเป็นแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ อย่างนี้นะจะอย่างนี้ไปเลยก็ได้หรือ ถ้าเป็นขอบ อันนี้ป้าแมวจะทำแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำขอบพับอีกอันอีกทีนึงอันนี้จะทำให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวทำอย่างนี้นะ จิ้มไปข้างหน้าก่อน แบบนี้แบบนี้นะ ไม่ต้องพันนะคะ จิ้มควัก รวบ จิ้ม ควักรวบอย่างนี้นะ จิ้มควัก รวบ อันนี้เราถักมาจนครบรอบแล้วนะคะไม่ต้องพันนะ แล้วเราก็จะทำขอบ อันนี้เราแนะนำขอบสามแบบเลยนะ แล้วก็ถอยหลังนี่แหละแต่ว่าพอเราถักตรงนี้ปุ๊บมันจะทำให้ดูขอบใหญ่ขึ้น แบบนี้นะ อย่างนี้นะคะเห็นไหม ทำให้ดูขอบใหญ่และดูเป็นขอบ ถอยหลังแบบนี้นะ ถอยหลังเหมือนเหมือนทำแบบนี้แหละจิ้มควักเนี่ยนะจิ้มควักรวบเนี่ยนะแต่ว่าอันนี้เราทำถอยหลังมาไง เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ เห็นไหมคะว่าจะเห็นขอบใหญ่ขึ้น เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแมวจะรื้อออกแล้วก็จะทำเป็นแบบ เป็นแบบพับขอบพับขึ้นมาถึงแล้วนะนี่แล้วก็จ้วงไปอีก นะ แล้วก็ตัดอุ้ยไม่ตัดเนาะ <laughs> เกือบตัดละ เราก็ตัด ตัดนะแล้วเราก็ ควักซ่อน อันนี้คือสมมติว่าตักแล้วนะตัดแล้วนะแล้วเราก็ใช้โครเชต์เบอร์เล็กกว่าเนี่ย ควัก ควักเข้ามาแบบนี้นะ ควักซ่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะอันนี้คือหยกไหมมันจะไม่พอ ไหมไม่พอทำอีกใบหนึ่งไง นี่ก็เลยจะทำให้ดูขอบแบบสองแบบสามแบบเนี่ยนะ คือว่าเขา หมวกอันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ย จะถึงประมาณตรงขอบหูพอดีอะค่ะ คือป้าแมวเคยเห็นท่านใส่ไง ท่านใส่แบบว่าไม่ต้องการหมวก ไม่ต้องการหมวกหนา บางทีถ้าไม่ต้องการหมวกหนาแบบนี้นะ แล้วท่านก็แบบม้วนม้วนม้วนมาถึงแค่ แค่ตรงหูอะ เลยหูอะ ตรงขอบหูบนอะ คือถ้าถักอย่างเงี้ย ใครที่เพิ่งหัดถักนะ แล้วอยากจะถักหมวกพระไปถวายอยากทำบุญแบบนี้นะ เนี่ยลองได้เลย ป้าแมวเชื่อว่าท่านท่านใส่แน่นอน เนี่ยนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นขอบไหม ขอบมันก็จะใหญ่ ขึ้นมานิดนึง เห็นขอบเด่นๆ หรือใครจะใช้ขอบอะไรลายพัดลายพริกไทยอะไรนั่นก็ได้นะ แต่ป้าแมว ว่าอันนั้นมันดู อันนี้ดูเก๋ไก๋ดี ทีนี้เราก็จะถักอีกแบบนึง แบบเป็นขอบพับขึ้นมานะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะถักแบบขอบ ที่พับขึ้นมา เราจะต้องพับตรงนี้เนอะ ตรงนี้สิบสองแถว เราจะต้องพับ เอ่อ ถักไปตรงนี้อีกสัก หนึ่ง หนึ่งหรือสองเนี่ยนะ หรือจริงๆก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนมากกว่านะ คืออันนี้ก็ถึง ถึงขอบหูแหละ ถึงขอบหูด้านบนเลยนะ คือใครจะถักแค่ตรงเนี้ย จะพับ พับขึ้นมา จะถักแค่ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วถักพับขึ้นมา ก็ได้นะ อันเนี้ยมัน มันไม่มีกฎตายตัวอยู่แล้ว หรือว่าใครจะพับ เอ่อ ถักยาวไปหน่อยให้ปิดหู ให้ปิดหูหน่อยนะคะ อันนี้ อันนี้ป้ามาจะถักให้แบบว่าปิดหูหน่อยนะคะ แล้วค่อยๆมีขอบพับขึ้นมา อันนี้ถักมา สิบสี่ แถว สิบสี่ แถวนะคะ แล้วทีนี้เราจะทำขอบพับแล้ว ขอบพับก็คือเราก็จะต้อง จับทางนี้ไปทางโน้นนะคะ แล้วเราค่อยถัก เพราะว่าถ้าหากว่าเรายังถักแบบนี้ ถ้าเราถักไปก็คือเหมือนถักแบบนี้ ถ้าเราพับขึ้นมาอันนี้มันจะกลายเป็นด้านหลังเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทางนี้ไปทางนี้ง่ายๆ เราก็จะถักเหมือนแบบนี้เลย ถักขึ้นมาสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ ถักไป กี่แถวก็ว่าไป สองแถว สามแถว แบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ไหมหมดนะคะ ไหมจะหมดแล้ว ก็คืออยากคนมือใหม่เนี่ยอยากให้จะเหลือ เหลือไหมไว้ยาวๆก่อนนะ แล้วก็จะเอาไหม ที่เหลืออันนี้มา ป้าแมวจะนี้มาต่อนะคะ ก็ ทึบเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็คือเอาสอดก็ได้นะเนี่ย เอา ทำอย่างนี้นะ แล้วก็เอาเข็มเนี่ยสอดให้อยู่ใต้นี้ แต่ถ้าทำแบบนี้น่าจะเข้าใจนะ ไหนอันนี้คือไหมเส้นที่จะหมด ปล่อย นี่คือเส้น เส้นเก่า นี่คือเส้นใหม่นะ เส้นใหม่นี่อยู่ข้างหลัง แล้วก็นิ้วนางนี่นี่ นิ้วนางนี่หนีบไป ตรงนี้เราถักมาเราอย่าเพิ่ง <coughs> นี่นะ ตรงนี้เรา อ่ะ จับไว้หน่อย ตรงนี้เราถักมาเราอย่าเพิ่งรวบนะคะ แล้วก็ควักเข้ามา แล้วก็รวบ แล้วก็ชึบ นี่นะทับไปเลย งงไหมอ่ะ อันนี้เราก็จะถักทับไปนะคะ คือถ้ามันยาวไปก็ตัดนะ ตัดสักแค่นี้ก็พอ ส่วนตรงนี้ งั้นเราก็ถักมาเรื่อยๆแล้ว แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราค่อยเอาสอดไปก็ได้ หรือว่า พอเราถักอีกแถวหนึ่งเนี่ย พอเราถักอีกแถวเนี้ยเราก็จะทับ ถักทับเหมือนตรงเนี้ย ถักทับเหมือนตรงนี้เลยนะเนี่ย พอรอบอีกแถวหนึ่งจะถักข้างบนเนี่ย เราก็ถัก เนี่ยถักทับแบบเนี้ยเนี่ย แบบนี้นะคะ เราจะไม่ผูกเป็นปมนะคะ นี่นะ นี่ถักขอบมาสามแถวนะคะ ทีนี้เราก็จะมา เก็บขอบตรงนี้ก็คือถอยหลัง อันนี้ยังอยู่ด้านนี้นะ ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ ก็ลงอย่างเงี้ยควักถอยหลัง แบบนี้นะ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะ เอาถักมาจน ครบรอบแล้ว นี่นะ จิ้มเข้าไปตรงนี้เสียบ นะจ๊ะ ตัด นี่นะ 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 แล้วเราก็จะใช้ โครเชต์หัวเล็กกว่าที่เราถักเมื่อกี้ วัก ไหมเข้ามา อันนี้คือด้านพับนะ เราต้อง ใส่ไว้ใต้นี้นะ <coughs> สอดตรงไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ จะไปซ้ายไปขวาไปตรง สี่แยกห้าแยก <coughs> นี่เนี่ยเสร็จแล้ว นี่นะคะ เนี่ยเรียบเรียบอย่างนี้ก็ดูสวยนะ นี่นะดูสวยนะคะนี่ ถักง่ายๆ มือหนึ่ง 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 มืออะไรนะ มือ มือใหม่หัดถักนะ นี่แบบนี้ได้เลย นี่นะคะ ไม่หนา อันนี้หนานะ อันนี้หนามาก อันนี้หนามาก คือบางที ท่านก็ไม่จำเป็นว่าไม่ต้องการหนาขนาดนั้น นะ บางทีแต่ละเหมือนที่บอก <laughs> บอกแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ละพื้นที่แต่ละช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นเนาะ บางทีท่านก็อาจจะใช้แค่อย่างนี้ก็ได้ ตอนกลางวันที่ท่านทำเรียกว่าอะไรภารกิจ ต้องกวาดนู่นกวาดลานวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็อาจจะหนาร้อนศีรษะท่านไปนะ แบบนี้หรือแบบที่บอกว่าถักไม่มีขอบพับตรงเนี้ยเนาะ แค่สิบสองแถววันเนี้ยแล้วถักขอบแบบตอนแรกอะ อันนั้นก็ดีนะ จะบอกให้ นี่ก็สวยนะ เห็นไหม โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ พบกันคลิปหน้าค่ะ โยโย่บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ป้าแมวนะคะ ครับ อย่าลืมกด subscribe ป้าแมวด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ